ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้นะผมก็จะพามาชมเหรียญนะครับผม หลวงพ่อบุญมานะครับผม เนี่ยครับ โชติธัมโมนะผมเนาะเป็นรุ่น รวยชนะจนนะผมเนาะสำนักสงฆ์เขาแก้วทองเนาะ จังหวัดปราจีนบุรีนะผมเนาะสำหรับรุ่นนี้นะผมเนาะเดี๋ยวก่อนที่จะไปชม หลวงปู่มานะผมมาขอชี้แจงรุ่นพยัคฆ์แสนล้านนะผมเนาะสำหรับพยัคฆ์แสนล้านท่านที่จองกับผมนะผมเนาะรอบแรกผมได้ส่งไปแล้วนะครับผมเนาะท่านไหนยังไม่รับรอบ2ของกำลังมานะผมวันนี้ก็มาอีก2ลังนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะรีบแพ็คให้นะผมเนาะสำหรับลูกค้าพยัคฆ์แสนล้านนะครับผมเนาะมาอีก2ลังจะเข้ามาอีก5ลังนะผมอดใจรอก่อนนะครับผมเนาะเพราะว่าศูนย์หัวศูนย์เขากำลังทยอยส่งมานะสำหรับพยัคฆ์แสนล้านนะต้องทำความเข้าใจเนาะ จัดส่งภายในอาทิตย์นี้นะผมเนาะผมทยอยส่งเรื่อยๆนะผมเนาะสำหรับพยัคฆ์แสนล้าน เรามาดูเหรียญหลวงปู่บุญมาดีกว่านะผมเนาะ มาดูเลยนะผมเนาะวันนี้เนาะ ชี้แจงไปในคลิปไปนะผมเนาะสำหรับพยัคฆ์แสนล้านเนาะบางท่านก็รอนะผมเนาะ หัวศูนย์เขาส่งมาไม่พร้อมกันนะครับผมเนาะ รุ่นนี้นะผมหลวงปู่บุญมาเนี่ยครับผม รุ่น รวยชนะจนนะผมไอ้นี่เป็นเนื้อนวะนะผมส่องให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวนี่นะครับผมสภาพเหรียญความสวยงามนี้เนาะ เป็นเหรียญ ที่สวยงามน่าเก็บน่าสมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่บุญมานะผมเป็นนวะหน้ากากเงินนะผมสำหรับรุ่นนี้เนาะนี่นวะหน้ากากเงินนะผมดูดิการลงยางานคุณภาพนะครับ ออกแบบเหรียญได้สวยงามลงยานะครับผมเนาะทรงคุณค่านะผมเนาะผมอยากให้เก็บอีกหนึ่งรุ่นนะถ้าใครสายปลาจีน หลวงพ่อบุญมานะผมมาแนะนำทำคลิปให้ดูเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งรุ่นนะผมมาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นนวะหน้ากากเงินนะครับผมสำหรับนวะหน้ากากเงินผมก็มี2เหรียญนะครับผมเนาะนวะหน้ากากเงินเนาะรายการที่ 4.1 ครับนี่อีกเหรียญนึงครับนี่ มี2เหรียญนะครับผม นี่ เป็น นวซาตินนะครับผมลงยาแดงเหลืองนะครับลงยาจีวรเนาะนี่อย่างนี้เลยครับโอ้โหความสวยงามนะครับผมเนาะ นี่ครับพิจารณานะผมเนาะพี่ๆเพื่อนๆเนาะนะสำหรับหลวง ปู่บุญมานะผมเนาะ สวยมากครับผมดูครับรูปแบบเหรียญโอ้โหงานคุณภาพเนาะเป็นนวะหน้ากากเงินนะผมมาทำตัวอย่างให้ดูเนาะสำหรับท่านไหนที่ชอบหลวงพ่อบุญมานะดูดิ ซูมให้ดูใกล้ๆดีกว่าเนาะนี่ ดูนะผมรายละเอียด เป็นเหรียญมีชีวิตอีกรายการนึงก็ว่าได้ครับดูนะครับโอ้โหใบหน้าหลวงพ่อนะผมคล้ายไม่คล้ายพิจารณานะผมการลงยานะครับดูดิ คุณภาพไม่คุณภาพนะครับโอ้โห สุดๆนะผมสำหรับรายการนี้นะผมเนาะโอ้โหสุดมากนะครับ นวะนะผมโค้ดก็ตามนี้นะผมเนาะมี175นะผมเนาะ193นะผมเป็นนวะหน้ากากเงินนะครับนวะซาตินหน้ากากเงินนะครับ มาดูต่อไปนะผม นี่เลยนะครับ ปั๊บนี่ ไอ้นี้เป็นปึ๊บ สัตตะซาตินลงยาส้มเขียวลงยาจีวรหน้ากากเงินครับรุ่นนี้โอ้โห สวยงามไหมล่ะครับนวะก็ให้ชมไปแล้วนี่เป็นโอ้โหโค้ดก็สวยนะโค้ด100นะดูครับ งานลงยาผมก็มี3เหรียญเนาะสำหรับ เป็นนวะแบบนี้เอ้ย <laughs> สัตตะหน้ากากเงินนะผมขอไปนี่ครับ1เหรียญโค้ด100เหรียญที่2 110นะครับโค้ดโอ้โหโค้ดตามนี้โค้ดสวยๆนะผมเนาะ อีกเหรียญหนึ่ง นี่นะครับ125เป็นไงโค้ดสวยไหมครับผมดูดิ โอ้โหเหรียญมีชีวิตนะครับดูดิ หน้าคล้ายหลวงปู่บุญมามากครับผมเนาะดูครับ ความสวยงามเนาะสำหรับท่านไหนชอบแบบนี้ทักไอไลน์มาครับผมเนาะสำหรับหลวงพ่อบุญมานะครับดูดิ งานคุณภาพอีกหนึ่งรายการนะผมเนาะเดี๋ยวผมให้ดูอีก มีทั้งหมด3เนื้อนะที่ให้ดูวันนี้นะ มาดูนี่ โซนบนนี่จะเป็นอัปปาก้าซาตินนะผมมาดูเหรียญแรกเลยครับ นี่ อัปปาก้าซาตินนะครับปึ๊บโอ้โหดูครับ อัปปาก้าซาติน ลงยาน้ำเงินแดงจีวรหน้ากากเงินครับนี่ แบบนี้เลยผมโบสำหรับ อัปปาก้าซาตินครับดูครับความสวยของเหรียญครับนี่เหรียญที่1โค้ด191โอ้โห โค้ดสวยมากเลยครับโค้ดก็สวยข้างหลังก็จะเป็น รูปไก่อย่างเงี้ยเนาะมีไก่มียันรอบอย่างเงี้ยนะผมเนาะถือว่าคมเนาะแกะบล็อกได้คมเนาะ นี่ สวยงามมากเลยครับมาดูเหรียญที่2เอาว่า อัปปาก้านะครับเหรียญที่2เนาะ นี่ โค้ดเหรียญนี้ก็183นะครับผมเนาะนี่ เป็นงานอัปปาก้าซาตินหน้ากากเงินนะครับผมเนาะนี่ ลงยาน้ำเงินแดงลงยาจีวรนะครับโอ้โหดูดิครับ เหรียญมีชีวิตนะครับดูดิความสวยงามนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะผมมี4เหรียญเนาะสำหรับอัปปาก้าซาตินนะผมเนาะนี่ โค้ด103นะครับเหรียญนี้เนาะนี่ อัปปาก้าซาตินหน้ากากเงินดูความสวยงามของเหรียญเลยครับ ทักมาก่อนได้ก่อนนะครับ หมดนะครับผมเนาะช้าหมดอดนะครับ <laughs> มีน้อยนะครับเนาะลูกค้าก็ทักเข้ามาเยอะมากสำหรับหลวงพ่อบุญมาเนาะนี่อัปปาก้าซาตินลงยาน้ำเงินแดงนะผมเนาะนี่ หน้ากากเงินอย่างนี้นะครับโอ้โหสวยคมทุกเหรียญนะครับดูในงาน ยอมใจผู้สร้างนะครับผมเนาะถือว่า งานโอเคนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ อีกเหรียญหนึ่งดูครับโอ้โหดู งานลงยานะครับเป็นงานหน้ากากเงินนะครับนี่นะครับ โค้ด64นะสำหรับเหรียญนี้ผมโอ้โหสวยงามมากเลยครับผมดูดิ สวยงามทุกเหรียญทุกรายการนะผม สำหรับเจริญพรบนผมก็มีแบ่งปันนะครับเหลืออยู่4เหรียญสุดท้ายเนาะนี่ เจริญพรบนนะครับนี่4เหรียญสุดท้ายเนาะ ถ้าไหนชอบทักมานะโค้ด3821221นะแล้วก็170เนาะนี่ ชอบเจริญพรบนทักมานะผม นี่เลยนะผม สำหรับคลิปนี้ผมก็มาแบบรวดเร็วนะผมเนาะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะสำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามช่องนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ